ใช่ครับ
ใช่ไหม ตอนนั้นน้องอยู่ตรงนี้แล้วก็เห็นใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นเหตุการณ์แล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนของคุณแตงโมตะโกนว่ายังไงฮะ
ใช่ พี่บอกว่าแตงโมตกน้ำแตงโมตกน้ำแล้วก็สามที
อันนั้น
หมายถึงเพื่อนเพื่อนเขาใช่ไหมครับ
เพื่อนเขาตะโกน
ใช่ครับ แล้วก็ พี่แตงโม ร้องช่วยแค่สามทีแล้วก็หาย
ร้องว่ายังไง
ช่วยด้วยช่วยด้วยสามทีแล้วก็หายไปกันหมดเลย
แต่เพื่อนที่อยู่บนเรือลำนั้นสี่คนก็ไม่ได้โดดลงไปช่วยเลยใช่ไหม
ไม่ลงสักคนพี่
แต่เห็นอยู่ว่า
เห็นว่าพี่แตงโมร่วง
แตงโมอยู่ข้างล่าง อ๋อ
แล้วเรือลำนั้นนะครับขี่ออกไปหรือว่าวนกลับมาไหม
คือไปจอดฝั่งนู้นเลยอ่ะพี่
ไปจอดฝั่งนู้นเลยแล้วก็
คือตอนที่ตกนี่น้องมองพอจะบอกได้ไหมว่าตรงไหนแบบตรงนี้
ใช่ กลางเกาะเลยพี่
กลางเกาะตรงนั้นเลยพอกลางเกาะแล้วปั๊บ
ใช่
กลางเกาะ จากถ้าแบบตรงไปก็อยู่ตรงนี้เลย
ใช่
แล้วน้องยืนอยู่ตรงไหนอ่ะ
หนูยืนอยู่ฝั่งนี้
ยืนอยู่ตรงนี้
บนท่าเรือตรงนี้เลยใช่ไหม
กับฝั่งนู้น ใช่
ก็มองเห็นเหตุการณ์ตลอด
ใช่
แล้วพอได้ยินเสียงว่าตกลงไปแล้วเนี่ย
คือมันก็
เรือน่ะเขาเรือเขาเป็นไงเรือไปจอดฝั่งโน้นหรือว่าล่องต่อ
เขาขับวนรอบก่อนแล้วก็ไม่เจอ
อ่า
แล้วเขาก็ไปจอดฝั่งนู้น
วนรอบอยู่2 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เลยไปจอดฝั่งนู้น
แล้วน้องก็ยังยืนดูอยู่
ใช่
ยังยืนดูจนเขายังไงต่อเรือตัวเรือครับ
คือจนเขาเรียกสามรอบแล้วก็เพื่อนเขาก็ไม่ช่วยอ่ะ
ก็พอหลังจากที่เรือจอดเสร็จแล้ว เสียงคุณแตงโมก็หายไปเสียงเพื่อนก็หายไป
ใช่ ใช่
เรือจอดอยู่อีกนานไหมก่อนที่จะหายไป
ก็ประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะพี่
3 ชั่วโมงจอดอยู่อย่างนั้น
ใช่แล้วก็เขาหายกันหมดเลยพอเดินออกมาอีกรอบหนึ่งหายหมดเลย
แล้วพอน้องเรียกปอเต็กตึงมาแล้วเนี่ยน้องได้ให้ข้อมูลกับปอเต็กตึงป่ะ
ให้แล้วครับ
ให้แล้วแล้วตอนนั้นเพื่อนเขามาไหม
เพื่อนเขาก็เพื่อนหนูเหรอ
เพื่อนของ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่เพื่อนของคนที่บนเรือไม่มีใครมาเลย
ไม่มา ใช่
ไม่มีใครมาชี้อะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่
แต่ว่าหนูเห็นว่ามีเพื่อนอีก3 หรือ 4 คนนะ
ใช่ สี่คน
4 คน โอเค